สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกทุกคนจ้า มื้อนี้ป้าอ้อยต้มข้าวต้มให้น้องอีคิวกับแม่จันลากินเนาะจ้ะ พากันปวดฟัน น้ำ <laughs> ใส่ไอ้นี่เยอะ คนอร์ไปก้อนหนึ่ง น้ำเป็นสีนี้เลยนะจ๊ะ เป็นคนอร์สูตรเข้มข้น ต้มข้าวต้ม ป้าอ้อยก็จะต้มข้าวต้ม แล้วก็จะคั่วไข่เนาะจ๊ะ แล้วก็จะไข่ต้ม ปลาทอด เมื่อวานทอดหมูไว้ให้ ทอดหมู ทอดคอหมู สันคอหมูเนาะจ๊ะ เนื้อนุ่มๆ อะ ก็ยังพากันกินอยู่น้อยเดียว พากันเจ็บแข้ว ยายกับหลานเจ็บแข้วพอๆ กัน หลานก็เจ็บแข้ว กินทอดหมู ป้าอ้อยก็เลยสิต้มข้าวต้มปลาให้กินนะจ๊ะ ซื้อปลา เขาเรียกปลาอะไรที่อยู่ในเซเว่นน่ะ ปลาอะไรอะ ป้าอ้อยก็บ่รู้จัก ปลาริวกิวเหรอ ปลาอะไรก็ไม่รู้ รสชาติอร่อยมาก เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาปลาลงนะจ๊ะ เนี่ยจะเป็นปลาเนี่ยเนาะจ๊ะ ปลานี้แหละจ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะหั่นเนาะจ้ะ หั่นแล้วก็จะใส่ข้าวต้มแล้วจ้ะ ป้าอ้อยบ่ได้ลวกก่อนเลยจ้ะ เพราะว่าจั่งใดอะ เอาสูตรนี้เลย <laughs> นี่จ้ะ ป้าอ้อยก็ได้ซื้ออันนี้เนาะจ้ะ ซื้อขนมปัง ซื้อขนมปังกับนมเนาะจ้ะ มาให้ยายกับหลานราดกินเนาะจ้ะ ให้ยายกับหลานราดกิน แล้วก็ซื้อขนมห่อมาไว้ให้เพิ่นเนาะจ้ะ ขนมห่อใหญ่ให้เพิ่นกิน อันนี้ก็กินราดกับนม มันอร่อยมากเลยเด้อจ้ะ ป้าอ้อยมักกินขนมปังราดนม เพิ่นจะได้บ่หิวเนาะจ้ะเนาะ แล้วป้าอ้อยก็ต้มไข่ ต้มไข่ไว้ให้ โอ้ย <coughs> ฝนมันตกนะจ๊ะ บ่ได้พากันไปตลาด ไปอยู่ แต่ว่าของในตลาดมันบ่มีอิหยังเป็นตากินเนาะจ้ะ ว่าจะไปซื้อปลานิลมาต้ม ปลาเขาเจ้าก็เบิดเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็เลยกลับมาเฮ็ดซุปมะเขือป่นปลากินเมื่อคืนนี่ แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะจ้ะ เพราะว่าฟ้าว ฝนตกน้ำท่วมหน้าตึกเต็มไปเบิดเลยจ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ ข้าวต้มปลาป้าอ้อย ลงเรียบร้อยแล้ว ฟอง บางคนเขาเจ้าก็จะเอาปลาออกต่างหากเนาะจ้ะ แล้วมาตักข้าวต้ม แล้วเอาปลาวาง ตักข้าวต้มราดฮ้อนๆ ปลานี่เขาเจ้าก็ลวกใส่ถ้วยไว้ต่างหาก แต่ป้าอ้อยบ่มีเวลาเนาะจ้ะ แล้วก็ให้เพิ่นตักใส่ถ้วยกินเอาเนาะจ้ะ ตอนนี้ยังบ่มีไผตื่นจักคนอยู่จ้ะ ตอนนี้ 6 โมงเช้า อร่อยมาก อร่อยที่สุดเลย นัว หอมนัว ช้อนฟองออก อันนี้มันก็จะเป็นฟองข้าวฟองปลาเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้ว ปิดแก๊ส เรียบร้อย เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาหอมใส่ นี่นะจ๊ะ ป้าอ้อยเอาขึ้นฉ่ายใส่ ขึ้นฉ่ายกับหอมใส่นะจ๊ะ มันจะหอมมาก จะอร่อย สูตรนี้อีคิวน้อยชอบจ้ะ จะแซ่บบ่คะ ลอยอ่องล่องปลาทะเล เขาเรียกปลาทะเลไหม ปลานี้นะ ป้าอ้อยก็บ่รู้นะจ๊ะ ซื้อมากินดู แต่ก็บ่ฮู้จักว่ามันเป็นปลาอิหยัง ดูบรรยากาศข้างนอกจ้ะ ฝนตก ป้าอ้อยจะไปเฮ็ดงานได้จั่งใดเนี่ย น้ำก็ท่วมไอ้นั้นนะจ๊ะ ท่วมไอ้ทางไปเฮ็ดงานอะ มันเป็นสะพานกลับรถอะ ท่วมทั้งสองฝั่งแล้วจ้ะ ต้องอ้อมไปไกลมาก เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะรีบอาบน้ำแต่งตัวไปแล้วจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะสายเนาะจ้ะเนาะ ฝนตก ข้าวต้มปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินมาก อร่อยอร่อย เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะตักไปกินสักถุงนึงนะจ๊ะ เพราะว่าเอาไว้ยายกับหลานก็กินไม่หมด ตักไปกินสักหน่อย กินข้าวต้มร้อนๆ ตอนเช้านี่มีแรงมากเลยนะจ๊ะ เหมือนเรากินโจ๊กอะเนาะ แซ่บ ข้าวต้มปลา สูตรป้าอ้อยเองนะจ๊ะ รับรองว่าอร่อย สูตรนี้อร่อยที่สุด อร่อยสุดยอด <laughs> อร่อยสุดยอด แซ่บอีหลีเลยจ้ะ นัวมาก นะ เบิ่งป้าอ้อยสิพาไปเบิ่งหน้าห้อง เบิ่งจ้ะหน้าห้องป้าอ้อย ฝนมันตก น้ำท่วมลาดเลยนะจ๊ะ นี่มันคือยุบลงเลยจ้ะ แต่ก่อนตรงไอ้ทางเดินน่ะ น้ำลาดไปเบิดเลยเนาะจ้ะ เมื่อคืนนี้พากันไปเบิ่งปลากับเชฟอ้วน มีปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง ปลามันวิ่งเนาะจ้ะ มันขึ้นมาวางไข่บ่ ฝนตกอย่างแรงเลยอะ ตกทั้งคืนน่ะจ้ะ เบิ่งโลด ป้าอ้อยสิพากันไปเฮ็ดงานจั่งใด น้ำก็ท่วมไอ้ทางเที่ยวไปเฮ็ดงานน่ะ ต้องได้อ้อมอะจ้ะ ป้าอ้อยต้องได้อ้อมไปทางพุ้นเนาะจ้ะ อ้อมไกลเนาะจ้ะ ปกติที่ทำงานป้าอ้อยจะอยู่ฝั่งตรงนี้เนาะจ้ะ ฝั่งตรงข้ามของถนน ที่ทำงานไม่ไกลจ้ะ คนละฝั่งทาง ถ้าแม่นในน้ำบ่ท่วมเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็พากันขี่ไปทางนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ลอดใต้สะพาน แล้วก็ถึงที่ทำงานเลย แต่นี่ต้องอ้อมไกลเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยกับแม่จันลา เชฟอ้วน น้องอีคิวน้อยด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า